กะเพราเนื้อ ออเดอร์นี้กะเพราเนื้อสาม กะเพราหมูสับหนึ่ง ส่งของ
ส่งของ
โทน เอาไปบึ้งน้ำแตก
เอามาเลย
มาเลย
ก็ดีรถจอดนี่ มันไปอีกแล้ว
อีกขั้นหนึ่งไปสิ คนบอกว่ายายย่าอยากกินเนื้อเปื่อยใช่ไหม เพีย กำลังตุ๋นไว้เอามาตุ๋นแก๊สหน้าบ้าน อืม อร่อยไม่ซ้ำ อุ้ยอุ้ยขึ้นฟ้า หลังจากหยุดสงกรานต์ไปสองวันก็เปิดแล้วนะคะอันนี้ก็ ดูจากลักษณะแล้วก็จะเหนียวนิดๆ เราก็จะพาไปดู น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุป กระดูก กระดูกจระเข้ นี่นี่เนื้อแบบโอ้โห โอ้โหเนื้อ เสร็จโจร เสร็จโจรนี่คือเสร็จ สี่ขา น้ำซุป ครัวญาญ่ายินดีต้อนรับ มีกระเทียมเจียว แต่วันนี้ใครที่มากดจับไม่มีเลือดสองวันแล้วนะเลือดไม่เข้าเลือดเลือดก้อนนะคะไม่เข้าสองวันแล้ว ว่ามีเลือดนะ แซ่บเพื่อ อันนี้หมี่ขาวเนื้อเปื่อยจ้า
ในนั้นเนื้อ
สดร้อน มีเหลือง เนื้อเปื่อยมาม่าเนื้อเปื่อย อันนี้ไม่ใส่ผัก อืม อันนี้ใส่หอมกระเทียมไหม ใส่ พร้อมเสิร์ฟจ้า มาม่าเนื้อเปื่อย มีเหลือง ราดหน้าของคุณน้า ชอบผักเยอะ อันนี้ก็ผักเส้น
จะทอดให้มันกรอบ
เอาแบบสุกกรอบ
ๆแล้วถ้าชุบไข่ทอดนะ
ๆชุบไข่ ใส่ซีอิ๊วหน่อยๆเพิ่มสีสัน เน้นน้ำราดหน้า
เปิดใหม่เลย
หากันนั่ง
ไม่อยากจะกินขึ้น
หาที่ใช่ สามถุงครึ่งขายอยู่จ้า โอเคส่งบ้านเนาะ จ้าจ้า นี่ยายดา ของหนาแล้วปรุงอยู่บ่ อยู่บ่ต้อง กะเพราเยนูกับก๋วยจั๊บเด้อ รถแก๊สแล้วบ่ โอ้ ก๋วยจั๊บ
ธรรมดาถุงนึง
ธรรมดาถุงหนึ่งส่งไหน
เดี๋ยวไปเอาดอก
อ๋อจ้าจ้าจ้า เปิดร้านบ่จ้า เปิดจ้า จับหนึ่ง ห้องน้ำแพทย์ปรุงอยู่บ่แม่
อืม
ห้องน้ำแพทย์เราปรุงอยู่บ่หรือไม่ต้องปรุง
จากมันบ่ได้บอก
ต้องถาม
เออถึงอย่าลืมไปเอาเงินแห่น ปั๊มน้ำมันนะ
เออ
หกสิบบาทเด้
เออ ฮัลโหลไอ้ลาดนานี่ลาดนานี่ปรุงอยู่บ่หน้าหรือบ่ต้อง
ปรุงเลยปรุงเลย
โอเคจ้า
แต่
ตัว หน่วยละสองบาท
ตัวฟักยาวหนูอะ
เออ กิโลละแปด
ตัวมัน น้ำตาล
เออ สี่หน่วย เมื่อแค่เป็นกำกำซ้ำแขนนี่แหละ มาเป็นสิบเศร้าอ่ะอันแปดสิบบาทได้ไหมเนาะ ว่างปั๊บเบิดละ เอากันเลย
เออ
ไปเอากระวงกันแบบนี้
ตะกี้พญอ้วงพญางแล้วขี่รถขาย ซีฟู้ดบอกไม่แง่แมงรับโทรศัพท์แน่โทรหาอีพอได้เร็ว
เดี๋ยวเข้ามา
เออเฟซมา
หูเรื่องวะล่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยวุ้นเส้นธรรมดาหนึ่งจ้าเดี๋ยวไปปรุงอยู่ร้านธรรมดาหนึ่งโอเคจ้า อัน ลูกไอ้บอยนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยวุ้นเส้นเนื้อเปื่อยเอาธรรมดาหนึ่งเดี๋ยวมาปรุง อันนี้ก๋วยจั๊บแยกน้ำแยกเส้นห้องยายดาหกสิบบ่ เออ ส่งกันจ้า
แม่มันหวานดีเลย
เอออย่างไรน้ำตาลบ่
ไข่ไข่อันนี้มันอัน ใจเห็นบ่
บัวว่านใจจักแผงเออ
เอาไปใส่
เริ่มสิเหิมเกิมแล้ว บ่ายโมง หมดหรือยังคะ
กำลัง
กำลังหมดค่ะเหลืออีกออเดอร์สุดท้ายข้าวไข่เจียว
เพราะว่ามือเสากับแพงหนึงว่าได้จ่ายใช่ไหม
บอก
จ่ายแต่แพงมากว่า
เดี๋ยวเอาน้ำตาลน้ำนะ
แต่ละแบ่งหาร้อยอยู่นี่
ออเดอร์สุดท้ายและท้ายสุด ข้าวไข่เจียวพริกน้ำปลา อันนี้สามสิบบาท กะเพราไก่ไข่ดาว สี่สิบบาท อันนั้นเขาสั่งเป็นกับไว้กะเพราเนื้อไหนดูเนื้อสิ
ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาท
ไปซื้ออย่างนี้ก็ห้าสิบบาท
ซื้อแค่เนื้อก็ห้าสิบบาทแล้ว นี่เราจะเอาเรื่องสุดท้ายมา เจียวไข่ให้หน่อยว่าสั้นได้เลยจ้า แล้วก็
บัวไปปั่นหมูไป
งาน กรุงเทพ
มีติดต่อกันเราไปเฮ็ดแต่จัน
เรียกว่าหมายถึงว่า
อยู่นี่มันบ่มีงานมันได้ไถนาเราก็ไป
ถ้าอยู่นี่มีงานอาจารย์บ่ได้ขึ้นไป
เออ
คือสิเริ่มไถนาเนาะ
เออ
ได้มาหลายเติบอยู่เนาะ
ฮะ แล้วแล้วพาเราอยากไปอยากจะทำ ออกน้ำบ่ได้ได้เพิ่น
บ่บอกว่าอะไรเนาะแต่ต้องไปเฮ็ดไปเฮ็ดได้บ่ได้
บ่ เออ
แบบว่าอารมณ์
แต่ว่าข่อยบ่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อบ่ได้
สี่สิบบาท